One Day Trip นะครับกับทีมงานชินะซัพพลายเรานะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับว่าน้องๆทีมงานเนี่ยของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเขาเดินทางยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับชินะซัพพลายเราเองเนี่ย เราก็จะมีบริการนะครับ นำวัตถุดิบไปส่งให้ลูกค้าถึงบ้าน แล้วสำหรับลูกค้าที่ขายถุงมือกลับมาให้เราเนี่ยเราก็รับถุงมือกลับมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับผมถือว่าเป็นบริการจากเรา แต่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ ถือว่าช่วยลูกค้าทุ่นแรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามา เดี๋ยวไปชมน้องๆกันนะครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ชินะมาส่งฝ้ายครับ คุณพนาครับผม จังหวัดอยุธยาไปครับ นี่ครับฝ้าย เออ
อ๋อถ่ายมาได้ฮะ
ครับ มา อันนี้ลูกค้าก็มีเครื่องทอ 15 ตัวนะครับ ฝ้ายก็ตรงนี้เลย งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงฝ้ายก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ลงของให้ลูกค้าเสร็จแล้วครับผม มาดูกันเลยครับ นี่ครับ ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ ครับผม เดี๋ยวเราไปเจอลูกค้าถัดไปนะครับ อยู่จังหวัด อ่างทองครับผม
ของพี่วีรศรีนะครับ ต่อจากพี่พนาเมื่อกี้นะครับอันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดอ่างทองครับผม วันนี้ก็มารับถุงมือเช่นเคยครับ ส่งฝ้ายด้วย อันนี้ถุงมือ7 ขีดนะครับ เรามีบริการส่งฝ้าย ลงฝ้าย ขนขึ้นขนลง ครบวงจรครับผม ลูกค้ามีเครื่องทอ2ตัวนะครับ พี่วีรศรีทำงานคนเดียวนะครับ ทั้งเย็บ ทั้งแพ็ค หมดเลยครับ ทุกอย่างครบ จบที่พี่คนเดียว ยังไงทีมงานชินะก็ขอขอบคุณ พี่วีรศรีมากเลยนะครับ ที่ไว้วางใจ ร่วมธุรกิจด้วยกันมาอย่างดีตลอด ยังไงก็ขอฝากชินะไปด้วยนะครับ ทำธุรกิจกับชินะครับ อย่าลืมนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม สวัสดีครับ